นกเอี้ยงน้อย เล่นน้ำพี่น้อง นกเอี้ยงเล่นน้ำ ความสุขของนก ดูธรรมชาติของมันนะเล่นน้ำนกเอี้ยงเล่นน้ำเพื่อนๆเล่นน้ำสบายๆ ไปละ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะสวัสดียามเช้าครับผม บรรยากาศเป็นน้ำวังครับผม มาหมุงเก่าหมุงเดิม พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งป่าพี่น้อง น้ำก็ แห้งลงหน่อยเนาะ เพิ่นปิดน้ำนะกันน้ำ น้ำใสพี่น้องน้ำใส น้ำใสไหลริน ปลาหลายหลายไหม โอเคมันใกล้ๆปลาหมูป่าพี่น้องหมูป่าพี่น้อง เห็นบ่ อู้ยปลาซิวพี่น้องหลายใช่ปะ โอ้ปลา กูดอก โธ่ กูดอกพี่น้องปลานะ เอาซ้อนเนาะโอ้สิงมาตักได้เนาะ เอาไปมกเนาะพี่น้องเนาะมกใส่ผักอีตูนะ กูดอก ปลาซิวนะ หลายใช่ปะ ปลาเป็นหมู่เป็นหมู่พี่น้อง เอาซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็ใสๆเนาะ ปลาไหม มีแต่ปลาซิวไหมพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่รู้เด้ ในหม้อหนึ่งพี่น้องหม้อน้อยเนาะ เอาะเอาะใส่ผักอีตูใส่ตะไคร้เนาะ ใส่ นั่นโอ้แซ่บเด้นี่พี่น้อง หมูป่าหลายโพดเนาะ หมูปลาซิวอ่าวพี่น้องเอ้ยปลาซิวอ่าว หลายหลายหลาย น้องเห็นบ่ปลาดุกปลาดุกเห็นบ่ ปลาดุกหรือปลาคอปะ เห็นบ่พี่น้องนะคือไม่นะพี่น้อง ปลาดุกมั้งปลาคอปะ พี่น้องปลาคอหรือปลาดุกวะ แม่นบ่ ปลาดุกหรือปลาคอพี่น้องปลาคอเนาะผมว่าปลาคอพี่น้อง มีไก่บังดู ปลาคอแล้ว ปลาดุกหรือปลาคอพี่น้องปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ ขบไหมไหม ปลาคอหรือปลาดุกปะ เนาะพี่น้องเนาะปลาดุกเนาะ เบิ่งเบิ่งที่เบิ่งปลาคอหรือปลาดุกพี่น้องเนาะ เออปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะเออหางปลาดุกแม่นเนาะปลาดุกเนาะหรือปลาคอวะ น้ำใสพี่น้องน้ำใส ปลาคอไหม อยู่นี่หากไม้พี่น้อง ปลาคอ ดูบรรยากาศแม่น้ำวังพี่น้อง น้ำมันก็ปิดเนี่ยเนาะน้ำลดลงเล็กน้อยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าก็เย็นเย็นครับเย็นสบายสบายครับผมบรรยากาศก็ได้ยามมื้อเช้าเนาะ ก็เลย มาเอาวิวแม่น้ำวังให้เพื่อนๆรับชมเนาะพี่น้องบรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง อากาศ เย็นสบายสบายน้ำก็ใสๆพี่น้องน้ำก็ปลาซิวปลาหยังก็หลายโพดพี่น้อง เป็นตาออนซอนเนาะปลาซิวไปหมกเด้เนาะพี่น้องเนาะ หมกใส่ใบตองสิหอมเนาะใส่ผักอีตู่นะก็เลยเห็นปลาคอหรือปลาดุกนี่พี่น้อง ปลาดุกปลาคอเนี่ยปลาดุกพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงปลาดุก ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศมันเช้าๆก็เย็นสบายๆเนาะ ดูปลาไหม ปลาขาวพี่น้องปลาขาวเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ ปลาขาวน้อย ปลาอู้ปลาขาวปลาหยังหลายพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นปลาไหม หลายอยู่พี่น้องปลาไหม โอ้น้ำเนาะ ดูปลาเห็นบ่พี่น้อง ปลาขาว ปลาขาวมองสองมาเนาะหลายอยู่ โอ้โหโอ้โหเป็นหมู่ไม่รู้เนาะแหถื่นเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแหถื่นลงสิข้างปลาปลาปลากระทงพี่น้องปลากระทง ปลาเข็มเนาะปลาเข็ม นี่ก็เป็นน้ำบังพี่น้อง น้ำใสๆไหม น้ำใสใสใส ประมาณนี้พี่น้องมาเช้าเนาะเนาะ แสงแดดกำลัง ส่องประกายยามเช้าเนาะพี่น้องส่อง ตัดความเย็นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เย็นแหน่จักหน่อย แดดส่องมาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะปะทะกัน ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศเป็นน้ำว่างกันเลย ปลาบ่อนมีเด้พี่น้องปลาบ่อนอยู่ปลา น้ำใสน้ำใส เป็นสะอาดเนาะเห็นเนาะ เสียงนกเสียงกาก็ฮ้องฮ้อง ต้นมะขาม นกเก่านกกะเว้า นกเขา นกเข้า นก นกเขา เสียงฮ้องนกเขา ทางเนาะ มาย่างเล่นอยู่ริมแม่น้ำวังพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สิสบายๆครับผม หมู่ปลานางไม้ก็หลายเนาะ นกเขาพี่น้องบ่ เสียงนกเขาฮ้อง ธรรมชาติของมันเนาะ โอ้ปลาพี่น้อง พู้นน่ะปลาไหมโอ้ปลานะ โอ้ ปลาไหม ป๊าดปลาอีโถ่ ปลาปลา โอ้ยแหมาถืดนี่เนาะพี่น้องปลาไหม ปลาข่อพี่น้อง นี่ปลาข่อปลาข่อ ปลาดุกหรือปลาข่อปลาดุกมั้ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ใคร เห็นบ่ ปลาดุกหรือปลาข่อปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะเออปลาดุกปลาดุกตัวนี้ปลาดุกอีหลีตัวนี้ บรรยากาศยามเช้า อยู่ใกล้พี่น้องปลาข่อปลาข่อกั้ง เห็นบ่ กั้งปลาดุก ปลาข่อ เนาะอุดมสมบูรณ์แท้เนาะพี่น้องเนาะปลาก็ได้ปลาก็นั่นปลาหลายโอ้ยปลา โอ้ยปลาไหม น้อง ป๊าดปลา ซ่อนเนาะนี่ปลาดุกพี่น้องอันกันปลาดุกเห็นบ่ ไม้ทับอยู่นั่นปลาดุก ปลาดุกสองตัวปลาข่อตัวหนึ่งไหม โอ้ ก็ประมาณพี่น้อง สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะ ก็พาเพื่อนๆมารับชมปลาหมู่ปลานางไม้เนาะปลาบ่อนดีดีไหม หมู่ปลาไหม ปลาใหญ่ก็สวบปลาน้อยพี่น้องเอ้ยหลายโพดโอเคผมสวัสดียามเช้าเนาะ ประมาณนี้ครับผม ดูบรรยากาศแม่น้ำวังครับผมบรรยากาศรอบๆ